ฉันไปไหนเธอฉันไปถอดที่ไหน ความจำ ค่อนข้างวิกฤต หรือไม่ได้ใส่ เธอถ้าไม่อยู่บ้านฉันต้องถอดรูที่ไหนสักที่
อันนี้คือไม้สักประมาณสัก ร้อยปีได้ไหมคะ
เกินครับการเปรียญไม้สักทั้งหลังเพราะว่าสังเกตว่า
อ๋อ
ที่ผมบอกว่า ข้างนอกเห็นข้างนอกมันเป็นมุงเป็นมุงกระเบื้องใช่ไหมครับแต่ลองดูข้างใน
อืม
ข้างในข้างในเห็นไหมตรงตรงขื่อตรงอะไรพวกนี้ไม้สักทั้งนั้นเลย ถ้าจำไม่ผิดนะจะไม่ได้